ลงหนังสืออะไรคะ
อาเดนะครับทุกคนอ่านไม่ได้เลย
อ่านไม่ออก เราก็จะฉลองกันนะคะ กิน ชาบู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 
เธอแม่บอกว่ายังไม่กินเรากินก่อนนะ
เดี๋ยวมันมีกลิ่นใช่ไหมแม่ก็กินเองตรงนี้ดีไหม
เออดีดีดีเปลี่ยนมุมบ้าง
กินยั่วกินยั่ว
โอ๊ยปวดโอ๊ยปวดหลัง
เฮ้ย เลิกทำงาน
เห็นตัวเองลงหนังสือแล้วก็ดูอยู่นั่นแหละ
เธอดูดิเขาหัวเราะใหญ่อยู่นะ
อืมลงหนังสืออะไรคะ
อันนี้อาเดนะครับทุกคน
A Day Creator นะคะ
เขาสวัสดีครับก่อนนะสวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับโอ้โหตอนผมมา interview แบบหนังสือใช่ไหมครับรู้สึกแบบไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าหนังสือออกมาปุ๊บเราก็แบบตื่นเต้นนะแบบรู้สึกดีใจด้วย
อืม ตอนสัมภาษณ์ไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
เออแต่มีปัญหาอันนึงคืออ่านไม่ได้เลย
อ่านไม่ออก ดูรูปตัวเองไปก่อน
ต้องมีคนมาอ่านให้ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะผมแค่คนธรรมดาได้แบบออกหนังสือด้วยแล้วก็ไปไลฟ์กันด้วยอย่างเงี้ย
อืม ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามยูนะคะ แล้วก็ support ยูนะคะ
จริงๆผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับทุกคน
ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ ก้มลงไปเฉย
ผมขอบคุณนะครับทุกคน
ๆอ่า แบบเกาหลี
ดีใจที่สุดคือใครรู้ปะ
ครับ
แม่เกาหลีกับน้องชายไง
ทำไมเหรอเขาเมาอะไรมั่งเขาพูดว่าอะไรมั่งเอาบอกหน่อยสิ
เขาบอกว่าโอ้ยลูกชายของแม่อะไรเงี้ยแบบเก่งมากอะไรเงี้ยไม่พูดมากสุดท้ายแม่ไม่พูดมากแล้วก็ดีใจที่สุดคือส้มด้วยจริงๆส้มมาแบบอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็เห็นแล้วว่าส้มแบบแบบยิ้มใหญ่เลยดูหนังสือแล้วก็แบบเออ
อืม เหรอ จริงเหรอ
เออแต่ว่าแบบไม่บอกเขาไงไม่บอกว่าแบบตื่นเต้นไม่โชว์ว่าตื่นเต้นไงแต่ว่าแบบ
ไม่จริงอ่ะ
จริงเขาเห็นแล้วเห็นหน้าเธอแล้ว
ไม่จริงเขา เราก็จะฉลองกันนะคะ กิน ชาบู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 น้ำวูดูวูดูสีดำ
ตอนนี้เราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับไปชวนแม่กินด้วยนะ
อืม จ้ะนี่ถ้าใครอยากจะไปหาซื้อได้นะคะ a day นะคะ เป็นเกี่ยวกับ content creator นะคะ เกี่ยวกับ YouTube หลาย ๆ ท่านนะคะ หนึ่งในนั้นก็มียูนไทม์ด้วยไหน ถือหนังสือแล้วก็มองกล้องสิจ๊ะ
แม่กินชาบูด้วยกันไหมครับ
แม่ทำงาน
เอ้าจริงเหรอครับ
ก็ทำงานยุ่งอยู่อะยังไม่เสร็จเลยอะต้องรีบ
จริงเหรอ
จ้ะ
เธอแม่บอกว่ายังไม่กินเรากินก่อนนะ
เดี๋ยวมันมีกลิ่นใช่ไหมแม่ก็กินเอง
อะไรนินทาอะไรกัน
เอ้ยกินอยู่ตรงนี้ดีกว่าเอออยู่ตรงนี้
ตรงนี้ดีไหม
เออดีดีดีเปลี่ยนมุมบ้าง เธอเมื่อกี้แม่มองเธอแรงเลย
เพราะว่าแสงเข้าตรงนี้ใช่ไหม
เออเออใช่เอ้ยเธอรู้เก่ง
ปกติกินหลังบ้านแล้ววันนี้นึกไงมากินแถวเนี้ย
อยากอยู่ใกล้แม่
<laughs> ดูดิโอ้โห หมูคงดีนะจ๊ะทุกคน
หุยนิ่มแล้วจ้ะ
ว้ารู้สึกเหมือนนี่เลยอ่ะกินที่ร้านอาหารน่ะเราสั่งแบบพิเศษไง
เขาทำอย่างนี้ให้ดูไหมหมุนแบบหมุนอย่างเงี้ย
นะไม่ต้อง แล้วก็ผักด้วยนะครับทุกคน วันนี้แม่ไม่กินอ่ะโอ้โหเสียใจแน่นอนเอา <laughs> มาแกล้งอีกแยะ
จะบอกให้ทุกคนจะฟ้องเลยลูกเป็นอย่างเงี้ย
เปิดตัวกระทะใหม่ ยูนซื้อมาอีกแล้วแม่
ว้า วันนี้ professional นะ
อ๋อ
วันนี้ทำสองน้ำนะจ๊ะมาล่าด้วยน้ำดำด้วย
รู้ไหมว่ายูนกินทำไมคะแม่วันเนี้ยยูนบอกว่าฉลองที่ตัวเองลงหนังสือครั้งแรก
ไม่ใช่ จริงๆอะวันนี้กินชาบูอยู่แล้วแต่ว่าแบบหนังสือมาพอดี
แม่ก็อยู่ในหนังสือด้วยนะ
โอ้โหนี่คุณภาพดีมากเลยอะโอ้โห กินเหมือนแบบร้านอาหารเลยอะ ว้าว แล้วก็ทุกคนวันนี้มีน้ำจิ้มพิเศษด้วยนะน้ำจิ้มงา
ที่เมื่อคืนเนี่ยดีไม่สดเนี่ยนึกว่าชาชานมเย็น
จริงๆอะส้มไม่ชอบกินชาบูนะครับทุกคนตอนเราอยู่ที่กรุงเทพนะแต่ส้มอะกินชาบูได้ที่ร้านอาหารแค่อันเดียวเองอะคือให้น้ำจิ้มแบบนี้ร้านอาหารที่ให้น้ำจิ้มแบบนี้ก็เลยผมก็แบบลึกถึงมากก่อนนะครับก็เลยซื้อมา
อ่า ความรักเราเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้เกือบลืมไปหมดแล้วค่ะ
อยู่
อร่อยนะ
เออไม่ใช่ช่องนี้ไม่ได้จัด
อืม
ประชามติกัน
เธอดูดิ
ต้องแกว่งก่อนแกว่งแล้วก็นับหนึ่งสองสามค่ะ
สถานที่เขาให้ตั้ง แปดแปดเสียงที่ให้ตั้งเนี่ยอนุญาตให้ตั้งอ่ะสิบสามเสียงมันไปไม่ครบนะของที
หนึ่งสองสาม กินน้ำดำก่อนนะ
น่ากินค่ะ
ทีบอกเขาไปที่หลังเขาลง
แล้วก็จิ้มอยู่ตรงนี้นะ
จิ้มนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะสำลักนะคะ
มติกันไปแล้ว คือเสนอไปมันไม่ได้ผ่านเฉพาะตรงนี้นะคณะกรรมการโรงเรียนพวก
ฝรั่งมาแล้ว ฝรั่งมาแล้ว <laughs> กินยั่วกินยั่ว
พวกประมาณประจำ หนูพูดตอนหลังได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปคุยกัน แต่อร่อยมากเลย
ป้าเจลป้าเจลไม่ไม่กินด้วยกันหรอครับ
ไม่กินไม่กินจะเพิ่งไปไม่ได้เลย
มาร่าด้วยนะมาร่าก็หนึ่ง สอง สามปุ๊บว้ามาร่าหอมมาก น้ำจิ้มงาอร่อยนะ
ไปด้วยกันนะคะ
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้เราต้องช่วยก่อน มาช่วยก่อนแล้วฝาก ไปกับหนู
เสียเวลา
ซื้อ
แม่ไม่
ปะเธอ
เอา
สนใจ
เออหนูก็ฝากหนูก็ให้ไอ้ที่ไปส่ง
ว้ามาร่าอร่อยอ่ะมาร่าเข้มข้นอ่ะ เธอลองกินดิ
ที่ไปส่งไป
น้ำน้ำจิ้มงาก็อร่อยนะครับทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้ก็ดีที่สุดแล้วน้ำจิ้มแบบสุกี้หรือว่าชาบูอย่างเนี้ยสไตล์แบบไทย
เราซื้อขวดใหญ่มาเลยนะ
น้ำดำเหรอหนึ
หนึ่ง่
งสอง สามได้แล้ว
ศูนย์สองสองสี่ห้าศูนย์
ยั่วแล้วยั่วแล้วได้กินมาแล้ว
เปล่ามันร้อนค่ะ
<laughs>
แม่
เป็นหวัดของเขาอะแต่เจ็บคอ
แม่
เราใส่ผักเลยจ้า ใส่ผักเยอะๆเราว่าแบบคนที่แบบไม่กินผักไงไม่แน่นผักไง
เธอนั่นแหละไม่ใช่เขาค่ะ
จริงๆอะผมอะกินชาบูไม่เป็นนะครับเมื่อก่อนนะผมกินยังไงรู้ไหมครับอยู่ตรงนี้หมูอะอยู่ตรงนี้ใส่ใส่ไปก่อน
อืม เอาแล้วก็ค่อยหยิบกิน
ใช่แต่ว่าส้มอะเคยสอนให้ผมว่าใส่หมูอะประมาณสามหรือถึงห้าวินาทีแล้วก็กินอะแบบหมูแบบเนื้อไม่แข็งด้วยไม่เหนียวด้วยไง
เอาจริงปะ ไม่ใช่เขาเธอจำผิดแล้วเขาไม่เคยสอนเธอกินเขาเพิ่งพูดเมื่อตะกี้
อ๋ออ๋อซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์นี่ไงซีรีส์ไทยไง Let's Eat ไง Netflix ไง
เอาจริงเหรอ
เออ อี พี ชาบูเธอไปดู
เอาจริงเหรอ
เออ
คิดเร็วนะหัวสมองอะ
อ๋อยุนเก่งมากยุนเก่งมาก โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ โอ้ยปวดโอ้ยปวดหลัง นี่ไง
ทำไมอ้อมไปไกลจังพอจะมาถึงเขาอะ
อร่อยไหม
อ๋อ
เออวันนี้หมูดีนะตอนแรกๆผมก็แบบไม่รู้วิธีกินชาบูใช่ไหมครับก็เลยแบบแบบอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างอ่ะแต่ว่าหมูอ่ะใส่น้ำแบบเป็นไม่กี่วินาทีใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็จิ้มอยู่ตรงน้ำจิ้มอร่อยโอ้โหมีความสุขมากเลย ทุกคน โอ้โห
อร่อยเนาะ
เฮ้ย เลิกทำงาน
ประมาณนี้
เอาแม่จะกินแล้วเหรอ
กินก่อนหิวเชื่อไหมตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
ขิงตกใจเลยเมื่อกี้
วันนี้เก่งแม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับชาบูหรือว่าแบบย่างหมูอ่ะแบบปาร์ตี้อย่างนี้อ่ะยังไงยังไงก็ต้องกินหลายคนจะอร่อยใช่ไหมครับก็เลยผมอยากให้แม่มาเร็ว
มาแล้ว
อ่ะแม่
ตามคำเรียกร้อง
ยูมีคนกินอะไรก็อร่อยเนาะ
แม่ก็อร่อยนะ
ๆ
คือเขาเป็นคนกินติดกินขนมอ่ะ
สีน้ำตาลเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มอะไรนะ
งา
อืมมันก็
แม่ชอบแม่ชอบ
โอเคเหรอครับ
ก็อร่อยดี
แต่ผมชอบอ่ะน้ำจิ้มชาบูมากกว่าสุกี้อ่ะ
เธอมันลิ้นคนไทยแล้วค่ะ
จริงๆอ่ะชาบูอะที่เกาหลีก็มีนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบกินเพราะว่าอะไรเพราะน้ำน้ำจิ้มเหมือนแบบซีอิ๊วขาวอะไรเงี้ยซีอิ๊วขาวแบบใส่น้ำตาลอะไรเงี้ย
ไม่มีน้ำจิ้ม อ๋อ
จริงๆอ่ะร้านอาหารชาบูเกาหลีอ่ะเป็นบางร้านอ่ะน้ำจิ้มอร่อยก็มีแต่ส่วนมากอ่ะผมก็แบบเฉยๆอ่ะ
เธอของเขาของเขาเธออยู่นี่ไม่ได้เลยนะ
ของใครของมันใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวทุกคนหมูสับเนี่ยเดี๋ยวจะแบบคุณภาพดีขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเทศบาลกำลังจะใหญ่มาที่นี่แถวแถวหมูสามใช่ไหมครับแม่หมูสับแบบคุณภาพสูงขึ้นแล้วนะอีกหนึ่งปีสองปีนะจ๊ะจะบอกให้
นานนะ
นานนะกว่าจะสร้างเทศบาลใกล้บ้านเราเนี่ย
จริงๆอะผมก็คิดผิดนะครับทุกคนตอนแรกอะผมคิดว่า ทีนี้แบบบ้านนอกอะสวนบ้านนอกมากก็เลยแบบคนก็ไม่ค่อยเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับคนก็เยอะนะ
เยอะ
แต่ว่าทุกบ้านมีสวนใช่ไหมครับก็เลยแบบถ้ามีบ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับอีกบ้านหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอย่างเงี้ย
อยู่ไกลกัน
อืม
เขาไม่ได้เป็นชุมชนเขาอยู่บ้านใครบ้านมัน
ใช่ตรงข้ามมีมีสองบ้านเพราะว่าอะไรเราติดกับแม่น้ำไงถ้าไม่มีแม่น้ำใช่ไหมครับเหมือนเป็นมันบ้านตะกุนเลยอะบ้านแบบใกล้ๆกัน
เมื่อก่อนไม่มีถนนก็คือไกลไม่มีบ้านป้าแจ๋วไม่มีบ้านพี่เอด้วยเธอคิดว่าไกลไหม
ไกล ไกล ก็เลยแบบคุณลุงไอตีมาแบบไม่ไม่เคยเข้ามาบ้านเราไงเจอเร่อเรอ
เขาว่าอิ่มแล้วนะ
ยังไม่ได้กินกินคำนี้เดี๋ยวพอละกินเห็ดๆอีกหน่อยอิ่มละ
เอ้า เอ้า
แล้วเดี๋ยวจะไปกินผักอบกรอบ
เอ้า จริงๆตลกอะไรอันหนึ่งบ้างเขาก็อ่านในเว็บไซต์เกาหลีมานะถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์ผู้หญิงกันใช่ไหมครับกินไปคุยไปถึงเป็นหมดเวลา แต่ไปผู้ชายกันใช่ไหมครับสามสิบนาทีไม่มีใครพูด
อืม
กินอย่างเดียว <laughs> แล้วก็อิ่มท้องใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยคุยกันผู้ชายกับผู้หญิงต่างกัน
เขากิน กินจริงจัง
ตอนแรกๆอ่ะผมเริ่มจาก diet ไอ เอฟ ใช่ไหมครับแม่แม่กับส้มอ่ะบอกว่าแบบทำด้วยสามคนนะทำร่วมกันนะแต่สุดท้ายใครทำอยู่ผมนี่แหละผมคนเดียวทำอยู่ ไอ เอฟ
เขาแค่พูดว่าเดี๋ยวเขาจะทำด้วยแต่เขาไม่ทำ
ไม่ไหว
กินไปเกาหลี
เกาหลีสู้ๆเกาหลีต้อง
เกาหลีหัวโป้งเหม่ง
ต้องไปตัดผมนะเนี่ยแต่ไม่กล้าไปอ่ะในเมืองอ่ะทุกคนทำให้ผมอ่ะผมเป็นยังไงดีหรอครับอันนี้แบบแบบล็อกเฮ้ย ตกใจ
อร่อยไหมจ๊ะ วันนี้ตัวเองเก็บนะ
อืม
ทำไมเล่า
เขาเก็บไม่เป็น
ไปเอาไปแช่ไว้เดี๋ยวแม่ล้างเอง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวผมเก็บเองเก็บเอง
เธอบางครั้งอ่ะแม่เขาก็เป็นแม่ความเป็นแม่ก็อยากจะล้างจานอ่ะ
ไม่มีใครอยากจะล้างจานหรอก แค่แม่พูดเฉยๆ
ล้างให้ชอบล้างจาน
เอาแม่ชอบล้างจานเหรอ อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เขาตั้งแต่เขาคบกับเธอมาเขาล้างจานมาตลอดจริงๆเธอวางสุ่มวางสุ่มไว้ตลอดอะแล้วก็บอกอุ๊ยยังไม่ล้างจานเลยแล้วเธอก็เดินไปเธอพูดให้เขาได้ยินจะใส่ตัวนี้อ๋อเสื้อตัวนั้นหายไปไหนอะถ้าเขาบอกยังไม่ซักเลยเธอบอกอ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อถามเฉยๆเขาก็รู้แล้วว่าให้ซักผ้า
โอเคนะครับทุกคนวันนี้กินชาบูว่าทางครอบครัวแบบอร่อยแล้วก็สบายด้วยนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะวันนี้อร่อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมว่าไม่กินอะไรเลยก็เลยแบบกินแล้วก็อร่อย ทุกคนผมก็ขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับรักเราเยอะๆอ่ะผมก็แบบขอบคุณมากนะครับ
สนับสนุนเรา
ครับเดี๋ยวต่อไปเราอาทิตย์ธรรมชาติธรรมชาติให้ทุกคนดูตลอดนะครับ
เป็นตัวของตัวเองค่ะ
ใช่จ้ะโอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ